สวัสดีครับ อาจารย์ยักษ์แห่งโหราพญายักษ์ครับ วันนี้ อาจารย์ไม่ได้มาพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้อาจารย์มานำเสนอไอเดียดีๆสำหรับท่านที่จะไม่อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมี ไม่อยู่บ้านประมาณ สิบสอง วัน แล้วเนี่ยนะครับเราก็อยู่คนเดียวฝากคนรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ อาจารย์ก็เลยไปเลยครับ ไปเดินจตุจักรก็ไปเจอไอเดียมาอีกไอเดียหนึ่งนะครับ โดยที่ถ้าใครนะครับ มีถังน้ำแบบนี้อยู่แล้วที่บ้านอย่าทิ้ง นะครับ อาจารย์จะทำให้นะครับถังน้ำที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวกักเก็บน้ำซึ่งปกติเนี่ยถ้าเรานะครับใช้การกักเก็บน้ำเนี่ยเราอาจจะเป็นอะไรครับเป็นเป็นจานรองที่กระถางเพื่อให้อะไรครับมีน้ำอยู่ข้างใน แต่เนี้ยอาจารย์ไม่อยู่ตั้ง สิบสอง วัน นะครับ มันก็ไม่สามารถจะกักเก็บ นะครับ น้ำเพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ได้ถึง สิบสอง วันนะครับ อาจารย์ก็ไปไปเจอนะครับกระถางเก็บน้ำ ซึ่งราคาเนี่ยร่วมร้อยบาท อาจารย์บอกเอ้ยเนื่องจากบ้านอาจารย์เนี่ยเลี้ยงแมว นะครับ อาจารย์ก็ซื้อน้ำให้น้องแมวกินไม่ได้ใช้น้ำก๊อก นะครับ อาจารย์ก็มีไอเนี้ยอยู่เยอะ อาจารย์ก็เลยจะออกไอเดียขึ้นมาว่าจะเอาตรงเนี้ยเป็นตัวกักเก็บน้ำให้กับ ต้นไม้ที่อาจารย์มีอยู่ทั้งหมดนะครับ โดยปรับนะครับเป็นนะครับที่กักเก็บน้ำซึ่งนะครับถ้าเราเอานะครับตัดแค่ฝานี้ออก ตัดแค่ฝานี้ออก แล้วเอากระถางเนี่ยนะครับใส่เข้าไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าน้ำที่เราใส่เข้าไปนั้น มันจะท่วมราก ทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้ถูกไหมครับ ต้นไม้เราก็จะตาย เพราะว่าน้ำท่วมรากก็เรียกว่าโคนเน่ารากเน่า เราก็ต้องอะไรครับทำท่อ นะครับให้กับ น้ำกับต้นไม้เนี่ยถึงกันนะครับ เราก็เคยเห็นตะเกียงทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เชือกตัวนี้ นะครับ ใช้เชือกตัวนี้เนี่ยนะครับ ทำให้น้ำนะครับกับ ต้นไม้ในกระถางเนี่ยถึงกันนะครับ อาจารย์ก็จะตัด เชือกนะครับ ตัดเชือกเนี้ย อันนี้ก็เชือกซื้อที่โฮมโปรนะครับ เมตรละสิบเอ็ดบาท อาจารย์ซื้อมาสองเมตรนะครับ อาจารย์ก็ลองใช้ประมาณฟุตหนึ่งก่อนหนึ่งไม้บรรทัดไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อาจารย์ก็ตัดก่อน นะครับ ตัดไปนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละนะครับ จะเป็นตัวสะพานเชื่อม นะครับ ให้ต้นไม้เนี่ยสามารถดูดน้ำ นะครับ แล้วก็นะครับทำได้ แต่ขั้นแรกเราจะต้องเอาไอ้อะไรครับ สะพานเชื่อมหรือเชือกที่อาจารย์ซื้อมาเนี่ยนะครับ เชือกนี้ห้ามเป็นพลาสติกนะ เพราะพลาสติกมันจะไม่อุ้มน้ำต้องเป็นเชือกผ้า นะครับต้องเป็นเชือกพระเชือกผ้าแบบนี้ นะครับเป็นเชือกผ้าแบบนี้ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องเอาต้นไม้เนี่ยออกจากกระถางก่อนเพื่อเอาเชือกเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ นะครับอาจารย์ก็ เอาออกมาก่อน นะครับเอาออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาอะไรครับ เอาเชือกเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป อาจจะมัดเป็นปมก็ได้หรือไม่มัดเป็นปมก็ได้อย่างนี้ เพื่อให้อะไรครับเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ที่เราเคยใช้กันตอนมัธยมนะครับเป็นแบบนี้นะครับหรือถ้าเราอยากได้กลัวกลัวกลัวว่ามันจะไม่ถึง เราก็อะไรครับ พับมาสักครึ่งหนึ่งแบบนี้เป็นต้น นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาอะไรครับเอาต้นไม้เนี่ยใส่กลับไปเหมือนเดิม นะครับเอาต้นไม้เนี่ยใส่กลับไปเหมือนเดิม ก็จะได้รูปนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ ถังน้ำที่อาจารย์ซื้อให้น้องแมวกินนะครับ อาจารย์ก็จะ ตัด เวลาตัดนั้นนะครับ เราจะตัดแค่ขอบบน แล้วตัดเนี่ยต้องปราณีตด้วยนะอย่าตัดทิ้งตัดขว้างนะตัดให้มันแยกเป็นสองส่วนเท่านั้น นะครับอาจารย์ก็ใช้คัตเตอร์ตัด นะครับใช้คัตเตอร์ตัด พอตัดเสร็จแล้วได้สองส่วน เสร็จแล้วนะครับเราใช้ทั้งสองอย่างเลยนะเราใช้ทั้งสองส่วนเลยอาจารย์ก็หมุนฝาตรงนี้ออก แล้วเอาด้านเนี้ยนะครับด้านปากเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ ถามว่าอาจารย์ใส่เข้าไปทำไม ทำไมต้องใส่เข้าไปนะครับก็บอกอะไรครับใส่เพื่อเป็นตัวประคอง นะครับไม่ให้กระถางเนี่ยมันจมเข้าไปในน้ำนะครับเป็นตัวประคองไม่ให้ฐานเนี่ยมันจมเข้าไปในน้ำแต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยอาจารย์อยากได้สูงกว่านี้เราก็อะไรครับ เราก็ตัด นะครับให้มันไอ้นี่หน่อยเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป นะครับใส่น้ำลงไปตอนนี้ก็ น้ำอยู่ประมาณนี้ละ นะครับจริงๆเนี่ยเราจะเอาน้อยหรือมากก็แล้วแต่เราถ้าเรามีเวลาเยอะนะครับเราก็ใส่น้ำน้อยหน่อย นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ปรับ ปรับให้อะไรครับ ปรับให้เชือกเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็ค่อยๆเลยครับจุ่มลงไป อ่าจุ่มลงไปนะครับ นะครับค่อยๆจุ่มลงไปพอจุ่มลงไปเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถได้ที่กักเก็บน้ำให้กับต้นไม้เวลาเราไม่อยู่บ้านอย่างง่ายๆได้โดยที่ถ้าสมมุติว่าน้ำที่เราให้กักเก็บเนี่ยนะครับมันลดลงไปเรื่อยๆมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวเชือก หรือตัวท่อนะครับที่อาจารย์ทำเหมือนเป็นตะเกียงแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะอะไรครับ มันก็จะคอยส่งน้ำเนี่ยขึ้นมายนอย่างตรงนี้ได้แต่นี้รู้สึกอาจารย์จะใส่น้ำเยอะไปเดี๋ยวอาจารย์เอาน้ำออกอีกหน่อยนึง นะครับสมมุติสมมุติว่าเรา เรา เอาน้ำออกหน่อยหรือว่าใช้ไปแล้วห้าวันสิบวันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ทำไว้เห็นไหมก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกอย่าทิ้งนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ ใส่น้ำเข้าไป นะครับใส่น้ำเข้าไปปึ๊บ นะครับ อ่าใส่น้ำเข้าไป แล้วเราก็นะครับ เอา ไอตัว นะครับเชือกเนี่ยนะครับเอาไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลอะไรครับลำเลียงน้ำนะครับขึ้นไปให้รากต้นไม้เนี่ยนะครับสามารถดูดน้ำได้ นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียแต่ถ้าใคร นะครับต้องการให้นะครับ ตัวกระถางต้นไม้เนี่ยมันสูงกว่านี้เราก็แค่อะไรครับนะครับไป ซื้อน้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับแบบนี้น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้แล้วก็ตัดหัวตัดท้าย แล้วก็อะไรครับใส่ต่อท่อเพื่ออะไรครับปรับระดับความสูงอย่างเช่น นะครับอาจารย์มี น้ำอยู่อุ้ยลืมแกะฉลากไม่ว่ากันนะออร่า นะครับ อาจารย์ก็ตัดแกะฉลากออกก่อน นะครับทีนี้อาจารย์จะทำให้มันอะไรครับ มันสูงกว่านี้ นะครับมีดก็เพิ่งซื้อมาใหม่คมมากครับกลัวเข้ามือไม่กล้าตัดเยอะ เราอยากให้มันสูงกว่านี้แต่การใส่นั้นเราจะต้องใส่อันเนี้ยก่อนแล้วค่อยใส่ไอ้ตัวนี้ทีหลังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดครับตัดเนี่ยนะครับต้องตัดเอาตูดแล้วก็เอาตรงนี้ออกด้วย ทีนี้เราดูสิครับว่าเราอยากให้สูงประมาณไหน อ่ะสมมุติอาจารย์อยากให้สูงประมาณนี้นะ นะครับอาจารย์ก็ตัด ตัดตูด แล้วก็ตัดตรงกลางด้วยนะครับ เด็กๆเนี่ยนะครับไม่ควรทำเองนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามือ ไม่ควรทำเองนะครับให้ผู้ปกครองเป็นคนตัดให้หรือไม่ก็ ส่งคลิปนี้นะครับไปให้กับ อ่าผู้ใหญ่ดูบอกให้ทำให้หน่อย นะครับอันนี้ ก็สามารถเป็นฐานเพิ่มได้อีกเห็นไหมนะครับเป็นฐานเล็กฐานเตี้ยได้อันนี้อาจารย์ก็เอา เอาอะไรครับเอานี้ออก แล้วก็อะไรครับใส่นี้เข้าไปก่อน นะครับใส่นี้เข้าไปก่อน พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับก็จะเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวดัน ไม่ให้ ไม่ให้เลยครับ ไม่ให้ไอตัวขวดเนี่ยมันจุ่มลงไปถูกไหมครับ อ่าได้ตามนี้แล้วทีนี้เราลองมาดูสิครับ เราก็ยกกระถางนี้อันนี้มันอยู่ลึกไปเราเพิ่มความสูงไปแล้ว นะครับเพิ่มไปประมาณสัก สี่ห้า นิ้ว นะครับเราก็เอาออก แล้วก็อย่าลืมปรับตรงนี้นะ นะครับปรับตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง นะครับลงไป นะครับอันนี้ก็จะเต็มพอดี นะครับเต็มพอดี แบบนี้ ทีนี้เราก็จะสามารถอะไรครับ สามารถที่จะ ไม่อยู่บ้านแล้วต้นไม้ไม่ตายได้ทีนี้เราก็จะเพิ่มปริมาณน้ำได้อย่างอาจารย์ไม่ไม่อยู่สิบวันก็ประมาณปริมาณน้ำประมาณนี้แต่ถ้าเราบอกเอ้ยเราไม่อยู่นานกว่านั้น นะครับเราก็ใส่ เพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะเทน้ำลงไป นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องอะไร รดน้ำต้นไม้ทุกวัน นะครับแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ นะครับลูกเพจจะได้แค่กระถางที่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับ ประมาณแค่หกนิ้ว เกินกว่านั้น ใส่ถังน้ำตรงนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับใครทำแล้วเป็นอย่างไงนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยแต่ระวังนะครับตัดเนี่ยให้ผู้ใหญ่ตัดให้นะครับคัตเตอร์มันคม นะครับเดี๋ยวเข้ามือแล้วมาบอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เสียใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ได้ไอเดียในการอะไรครับทำกระถางต้นไม้เก็บน้ำนะครับเอาไว้เวลาเราไม่อยู่บ้านวงเล็บว่าสำหรับกระถางหกนิ้วนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์นะครับก็แนะนำไอเดียมากๆแล้วมีใครก็ส่งมาได้นะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ